สวัสดีครับนักเรียน พบกับ Mega Goal ม.2 นะครับ เป็น unit สรุป 1-4 นะครับ เป็น expansion 1-4 นะครับ นักเรียนอย่าลืมบอกเพื่อนๆด้วยนะครับ ว่ามี YouTube เอาไว้ดูเพื่อสรุปแบบฝึกหัดคำอธิบายต่างๆนะครับ นักเรียนอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อติดตามงานนี้ด้วยนะครับ มี YouTube ออกมาใหม่นักเรียนจะได้ทราบนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยใน Facebook นะครับ หวังว่านักเรียนคงได้ประโยชน์จาก YouTube ชุดนี้นะครับ โอเค เราจะเริ่มต้นครับ เป็น Mega Goal 2 Expansion Unit 1-4 สรุป 1 Unit 1-4 นะครับ เป็น language review ข้อ A เขาบอกว่า write what the people in the job do ให้เขียนผู้คนที่อยู่ในงานนี้ทำอะไรนะครับ อย่าง a teacher a teacher ก็ต้อง teaches ใช่ไหมครับ teacher ก็เป็นครู ครูก็สอนครับ มาดูครับเขาทำอะไรบ้างครับ ถ้าเรียนรู้ความหมายมันก็น่าจะแค่เติม er or ist เท่านั้นนะครับ ดูดีๆนะครับ อันนี้เคยทำมาแล้วครับ ลองทำดูแล้วเรามาดูเฉลยนะครับ อันนี้ก็อาจจะ drive อันนี้ก็ act นะครับ manage write นะครับ student ก็ study นะครับ salesperson ก็ sell thing นะครับ reporter ก็ report news อันนี้ก็ help patient นะครับ หรือ work nurse ต้อง help patient ช่วยเหลือคนไข้นะครับ patient คนไข้นะครับ มาดูข้อ B ครับ rewrite the sentence change can or cannot to know how to เปลี่ยนจาก can หรือ cannot เป็น know how to หรือ don't know how to ความหมายเดียวกันนะครับ can แปลว่าสามารถ can't แปลว่าไม่สามารถนะครับ เปลี่ยนให้เป็นรู้วิธีการที่จะทำอะไรนะครับ กับไม่รู้วิธีการที่จะทำอะไร I can swim very well ก็คือ I know how to swim very well นะครับ ไม่ยากครับ I can't swim at all ฉันว่ายน้ำไม่เป็นเลยก็ I don't know how to swim at all นะครับ I can play the guitar รู้วิธีเล่นกีตาร์นั่นเองนะครับ ลองดูแล้วทำแล้วดูเฉลยนะครับ นี่ทำเสื้อผ้าเป็นก็คือรู้วิธีตัดเสื้อผ้านั่นเองนะครับ Delicious อร่อยนะครับ อาหารอินเดียนอร่อยอร่อยแสดงว่าปรุงอาหารเป็น Can't play chess ก็คือเล่นหมากรุกไม่เป็นนะครับ ต่อนะครับ Look at the picture and answer the question. ดูรูปแล้วตอบคำถามครับ Is the officer wearing jeans? Officer เจ้าหน้าที่ครับใส่ยีนหรือเปล่า No, she isn't ไม่ได้ใส่ She's wearing a uniform ใส่ชุดครับ ลองทำแล้วดูเฉลยครับ ดูตามรูปนะครับ <coughs> Is the young man buying a hamburger? เขากำลังซื้อแฮมเบอร์เกอร์ป่ะครับ เด็กคนเล็ก คนนี้ป่ะ ไม่ใช่ครับ He's buying a hot dog. กำลังซื้อฮอทดอกครับ Are the man and the woman taking the bus? ผู้หญิงกับผู้ชายกำลังขึ้นรถบัสใช่ไหม No, they aren't. They are taking a taxi. ไปรถแท็กซี่ครับ Is the boy riding a bike? ขี่จักรยานป่ะ No, he isn't. He is skateboarding ครับกำลังเล่นสเก็ตบอร์ดครับ Is the man playing the guitar? กำลังเล่นกีตาร์แล้วป่ะครับคนเนี้ย No, he isn't. He's playing a saxophone นะครับ เล่นแซกโซโฟนอยู่ Is the young woman listening to music? ผู้หญิงคนนี้กำลังฟังเพลงอยู่ใช่ไหม No, she isn't. She is talking on the phone. กำลังคุยโทรศัพท์ครับ ต่อนะครับ Complete the conversation, then practice with the partner. ตอบให้สมบูรณ์ครับ ลองทำแล้วลองเติมดูนะครับ แล้วดูเฉลย และลองไปเล่นกับเพื่อนนะครับ ลองดูเฉลยนะครับ What is your favorite pastime? Board game เล่นเกมครับ I guess I have lots of them. มีเยอะครับ Do you know how to play it? No, I don't. Well, it is easy. ง่ายมาก I can teach you. ฉันสอนคุณได้ sometime ถ้ามีเวลา I prefer แปลว่าชอบมากกว่านะครับ ชอบมากกว่า something up to date ทันสมัย like video game. I think video games are good for you mental health ดีสำหรับสุขภาพสมอง <laughs> They are a good way to get rid of stress. ทำให้ไม่เครียด Yeah, but some people บางคน become addicted to video บางคนก็ติดเกมนะครับ They play it 12 or more hours at one time เล่นมากกว่า 12 ชั่วโมงเลยพวกนี้ติดแล้วนะครับ Well, I know รู้แล้ว people that play Monopoly เล่นอย่างเดียว for an entire weekend. Sometime my friend Mike ชื่อ Mike ครับ starts a game with friend on Friday night and he doesn't finish until Sunday night เล่นตั้งแต่วันศุกร์ยันวันอาทิตย์เลยนะครับ ก็แย่นะครับ เสียสุขภาพนะครับ Make question from the answer แล้วมันมีคำตอบมาให้ลองสร้างประโยคคำถามครับคำตอบ That's Fred, that Alfred, he's my neighbor ชื่อ Alfred นะ เป็นเพื่อนบ้านก็ลองถามดูจะตอบยังไงนะครับ ตอบอย่างนี้แล้วจะถามยังไงได้ Who is that อะไรเงี้ยนะครับ My brother's professional soccer player เป็นนักฟุตบอลอาชีพครับ ถามอาชีพของพี่ชายนะครับ 3ข้อ 3 Lynn practice the piano every day. Lynn ฝึกซ้อมเล่นเปียโนทุกวันครับ I usually exercise in evening after ฉันมักจะไปออกกำลังกายหลังเลิกงานครับตอนเย็น No, I can't cook เอ้ยฉันทำปรุงอาหารไม่เป็นหรอก I know really good restaurant แต่ฉันรู้จักภัตตาคารดีๆนะหาอาหารอร่อยๆทานเองได้นะครับ ไม่ต้องทำนี่ reading ครับ Before reading, look at the photos ดูรูปครับ What do you think is happening? คิดว่ามีอะไรกำลังเกิดขึ้นอยู่ ดูรูปนะครับ นี่คนเยอะเลย นี่กำลังยิง นี่กำลังโบลิ่งนะครับ นี่เล่นหมากรุกครับ อันนี้กำลังเล่นวอลเลย์บอลนะครับ ลองดูครับ ในเรื่องครับ ลองอ่านดูนะครับ Let the games begin ลองฟังครับ ฟังในเรื่อง
2. Reading.
Let the games begin. Ask teenagers around the world how they love to spend their free time, and chances are they'll say video games. But no country can compare to South Korea for love of video games.
You walk around the COEX Mall in Seoul on a Friday evening and you look around. Teenagers are hanging out, people are shopping, families are eating in food courts, couples are out on dates. It's just like any other mall. And then you hear screams that are coming from the end of a corridor in the huge building. You walk in, and what do you see? Hundreds of young people, mostly women and girls, are waving signs and singing slogans. They are fans of some of the nation's most famous sports stars, such as Lim Yo-hwan, Choi Yun-sung, and Suh Ji-hoon. Their sport is something you don't normally find in the West. They are professional video gamers. People admire them for their skill in the science fiction strategy game StarCraft. Next to these players is a panel of commentators and dozens of reporters. The players are not competing today. They are here for selection for a coming tournament. There are two full-time video game television networks in Korea, and competitive gaming is one of the top televised sports. Thousands of fans attend the StarCraft tournament finals in stadiums. But public video game areas aren't just for top players. South Korea has more than 20,000 public PC gaming rooms, or bangs, which attract more than a million people a day. Video games are exciting and offer some real opportunities to solve problems and use strategic and critical thinking skills. Some parents actually encourage their children to play such video games as a way to relax, as an escape from academic pressure, and as a fun way to use brain power.
Let's game begin ก็ชวนเล่นเกมนะครับ อันนี้เขาบอกว่าในมอลล์ในห้างสรรพสินค้านะครับ จะมีคนเดินไปเดินมาเยอะแยะเลยนะครับ แต่จะมีมุมหนึ่งซึ่งมีคนเล่นวิดีโอเกมกันอยู่เยอะนะครับ เสร็จแล้วก็มีเสียงดังขึ้นนะครับ ปรากฏว่ามีคนมาเชียร์นักเล่นวิดีโอเกมนะครับ แต่ว่าเขาไม่ได้มาเล่นนะครับ เขามาดูคนเพื่อแข่งขันในคราวหน้านะครับ การเล่นวิดีโอเกมในเกาหลีนี่เพื่อ จะได้ไม่เครียดนะครับ จะได้ไม่เครียด พ่อแม่เขาก็ให้ลูกได้ ฝึกสมองนะครับ โดยการเล่นวิดีโอเกมบ้างนะครับ ไม่ต้องมามุ่งมั่นกับทางวิชาการมากมาย นะครับ นี่เป็นเนื้อหาสรุปนะครับ ต่อนะครับ Match the word with the meaning นะครับ ดูความหมายครับ scream นี่แปลว่าตะโกนนะครับ กรีดร้อง ทัวร์นาเมนต์ก็การแข่งขันนะครับ network เป็นโครงสร้างนะครับ encourage ก็ เชิญชวนชักชวน pressure ความกดดันนะครับ ต่อนะครับ ข้อ D ครับ shouting ครับ ข้อ E ครับ competing แข่งขันนะครับ among a group of people ข้อ B group of TV station เป็น network เป็นโครงข่ายนะครับ Encourage to tell someone is good idea to do something นะครับ ไปเชิญชวนชักชวนนะครับ Pressure ในความกดดัน ข้อ 4 stress ครับ ความกดดันครับ ความเครียด Answer the question about the article ตอบคำถามเกี่ยวกับเนื้อเรื่องเมื่อกี้เนี่ยนะครับ What are people doing in the mall on Friday night? ผู้คนทำอะไรที่ห้างสรรพสินค้าในคืนวันศุกร์ครับ ตอบเต็มเลยนะครับ ลองตอบแล้ว ตอบคำถามแล้วมาดูเฉลยนะครับ What is happening in part of the mall? มีอะไรเกิดขึ้นที่อีกส่วนหนึ่งของ mall นะครับ Who are the women and girl? ใครครับพวกนี้ผู้หญิงกับพวกเด็กสาว Who are the celebrity? Celebrity ก็พวกดาราเป็นใคร What do the celebrity do มาทำอะไรครับ พวก celeb อะนะครับ Are they playing today? วันนี้มาเล่นปะข้อ 6 Where are the tournament final? การแข่งขันจบที่ไหน What is a bang? Bang คืออะไร What do some parents in South Korea think about video? พ่อแม่บางคนในเกาหลีใต้คิดเกี่ยวกับวิดีโอเกมยังไงนะครับลองทำดูลองตอบดูครับ แล้ว ลองดูเฉลยนะครับ โอเคนะครับ ถ้านักเรียนไม่เสร็จนักเรียนสามารถหยุดวิดีโอไว้นะครับ และ นักเรียนก็ ดูเปรียบเทียบที่นักเรียนทำกับเฉลยที่เห็นนี่นะครับ ครูต่อนะครับครู กดเปิดต่อนะครับ ถ้านักเรียนไม่เสร็จนักเรียนหยุดแล้วดู ซ้ำได้นะครับ Discuss ครับ Discuss the good and bad thing about video game ส่วนดีส่วนเสียของวิดีโอเกมครับ What kind of game do people become addicts นะครับ แบบไหนครับซึ่งคนจะติดครับวิดีโอเกมแบบไหนครับ Do you know anyone who is addicted to มีรู้จักคนที่ ติดเกมไหม เมืองไทยก็เยอะนะครับ เด็กไทยก็เยอะ อันนี้ writing นะครับ Write about your favorite game ให้เขียนถึงเกมที่เราชื่นชอบครับ Answer one or more of these question อาจจะตอบหนึ่งหรือหลายครับหลายอย่างก็ได้นะครับ ลองตอบดู ข้อ 1 How do you play it เล่นยังไง What are the rules กฎของการเล่นเกมนั้นมีอะไรมั่ง What do you like about it คุณชอบยังไง How often do you play it เล่นบ่อยแค่ไหน Are you good at good at นี่แปลว่าเก่งนะครับ Are you good at the game เล่นเกมเก่งไหม What special skill do you need to play the game ทักษะพิเศษที่คุณต้องมี ในการเล่นเกมมีอะไรมั่ง ลองตอบดูนะครับ มี sing along ร้องตามครับเป็นเพลง Just another day วันหนึ่ง <coughs> ลองฟังดูนะครับ
3. Sing along. Just another day.
I wake up in the morning and I crawl out of bed. I don't feel like moving, got a whole day ahead. I grab a cup of coffee and make myself a bite. My head is aching, didn't sleep all night. It's just another working day. Nothing in this job to look forward to. I wanna get away, get away from this strife. I gotta do something, something good with my life. Something good with my life. The boss calls me in, you're not doing your share. You don't fit in and you don't seem to care. Get your act together, I've had enough. Just one more chance or you'll be laid off. It's just another working day. Nothing in this job to look forward to.
I wanna get away, get away from this strife. I gotta do something, something good with my life. Something good with my life. Something good with my life. Gotta do something. It's 6 o'clock and it's time to go home. Shut the laptop down and hang up the phone. I rush to the station and stand on the train. Tomorrow at 8 I'll be back again. It's just another working day. Nothing in this job to look forward to. I wanna get away, get away from this strife. I gotta do something, something good with my life. Something good with my life. I wanna get away, get away from this strife. I gotta do something, something good with my life. Something good with my life. Wanna get away, get away from this strife. Gotta do something, something good with my life. I'll be back again. Didn't sleep all night.
เนื้อหาก็เป็นชีวิตวันหนึ่งนะครับว่าตั้งแต่ตื่นนอนยันวิ่งไปทำงานนะครับ ก็เป็นชีวิตที่เร่งรีบนะครับ มีงานมีการทำก็ชีวิตก็วนอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ต่อดูนะต่อดูต่อนะครับ Match the words with the meaning ดูกับศัพท์กับความหมายนะครับ Grab ข้อ E ครับ Take into your hand quickly นะครับจับนะครับ Ache feel a pain นะครับ ปวดนะครับ Headache เจ็บปวด Look forward to แปลว่า รอคอยนะครับ Think about someone is in the future with pressure นะครับ การรอคอย Strive difficulty นะครับ ความยาก Share a part that rightly belong to a person แบ่งกันนะครับ Rush ก็4 hurry ครับ รีบเร่ง Circle the correct meaning of each expression ดูความหมายนะครับ Crawl out of bed Get up slowly นะครับ ก็คลานออกจากที่นอนก็คือตื่นนอนช้าๆนั่นเอง Make yourself a bite ก็คือ make a snack for yourself ทำของกินเองนะครับ You don't fit in ก็ไม่เหมาะครับ ไม่ได้เข้าร่วมกับเขาไม่ได้เข้าร่วมทีม Get your act together ทำด้วยกับเขานะครับ Do a better job ก็ทำงานดีขึ้นนะครับ You will be laid off ก็คือ you will lose your job. Laid off lay off laid off นะครับ ก็คือออกจากงานครับ Conversation answer the question นะครับ เป็นคำถามนะครับ จากเนื้อเรื่องครับ ลองตอบดูครับ ตอบแล้วลองมาเทียบกับคำตอบในนี้นะครับ นักเรียนสามารถหยุดวิดีโอไว้นะครับ แล้วก็ลองตรวจเช็คกับที่นักเรียนทำนะครับ ตรวจกับที่นักเรียนทำดูว่ามันมีความเหมือนความต่างกันยังไง ทั้ง 8 ข้อนะครับ Discuss ครับ มาถกปัญหากัน Why do you think the singer didn't sleep นะทำไมคุณคิดว่าเขาไม่ได้นอนล่ะนักคนร้องอ่ะ Why does the singer want to change his ทำไมอยากจะเปลี่ยนงาน Do you think it's good idea for the singer to change job? Why? Why not? คิดว่าดีไหมที่จะเปลี่ยนงาน ดีหรือไม่ดี Writing in your own words ลองเขียนเองนะครับ Write about a typical day in a singer's life ลองเขียนว่าในชีวิตหนึ่งวันเขาทำงานอะไรบ้างนะครับ จากเพลงเมื่อกี้นะครับ เขียนมาเป็นประโยคธรรมดาโปรเจกต์ครับ หาเพลงครับ หาเพลงเกี่ยวกับชีวิตหนึ่งวันของคนนะครับ อย่างเช่นครับ Another Lonely Day ของ Ben Harper นะครับ หรือ Dead End Job ของ Sting and the Police เนี่ยครับ โอเคนะครับ อันนี้เป็นแบบฝึกหัดจะเป็นส่วนใหญ่นะครับของ Mega Goal 2 เป็น สรุป unit 1-4 นะครับ คิดว่าคงได้ประโยชน์ จากการใช้ YouTube อันนี้กับการเรียนของนักเรียนด้วยนะครับ นักเรียนอย่าลืม กดไลค์กด Subscribe เพื่อติดตามนะครับ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ บอกเพื่อนๆ เพื่อ จะได้มาช่วยมาดูวิดีโอฉบับนี้นะครับ ที่ทำนี้เพื่อให้นักเรียน จะได้สามารถเอา มาใช้ให้เกิดประโยชน์มากขึ้นนะครับ นักเรียนได้ดูหลายๆคนนะครับ กดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ให้นะครับ แล้วพบกับ YouTube โดยอาจารย์Suwat คราวหน้าครับ สวัสดีครับ